อดีตที่มีเรื่องราวอันแสนโศกเศร้าและหดหู่คงเหลือไว้แต่ความทรงจำให้ชนรุ่นหลังได้จดจำตลอดไป you see i m close to the edge I'm at the end of my rope The rope is starting จจ to break down ที่นี่คงมีแต่ความสวยงามกับบรรยากาศด,ดีๆที่ยังรอนัก <You 're S 2> ท่อง, <saying S 2> ทงเที่ยวหลายต่อหลายคนให้มาสัมผัสเหมือนกับผมเ

วันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วคงต้องติดตามผมไปในครั้งหน้านะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นบล็อกเอทรูวิชั o n 2่ เปื่อน,น,น,นเลยอะไม่เจ็บเจ็บด <on> <Deep> ิโดนอะไรมาไม่รู้อะกว่าจะลงมาได้ สไลด์ไม่รู้กี่รอบพื้นมันลื่นมากครับแล้วก็ประมาทด้วยตลกไปเลยก็ยเลยปึ๊ด